แพท ณปภาเปิดตัวแฟนตำรวจโชว์ซีนหวานโอบกอดริมแม่น้ำ แพท ณปภาตันตระกูลเปิดตัวแฟนหนุ่มตำรวจพร้อมโชว์ซีนหวานยืนโอบกอดริมแม่น้ำสุดโรแมนติก งานนี้ทำเอาคนโสดตายเรียบสำหรับคุณแม่คนสวยอย่างแพท ณปภาตันตระกูลได้ออกมาเปิดตัวแฟนหนุ่มดีกรีนายตำรวจหล่อในคืนวันลอยกระทง ทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลเลยก็ว่าได้แต่เปิดได้แค่คืนเดียวเช้ามาเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศว่าเป็นโสดทำเอางงตาแตกกันเลยทีเดียวและเมื่อไม่นานมานี้ทางด้านแพท ณปภาตันตระกูลก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการเผ็ดมันบันเทิง หลังจากที่ออกมาเปิดแฟนได้แค่วันเดียวเลิกโดยทางด้านแพท ณปภาได้กล่าวว่า ตอนที่เปิดตัวคืนนั้นไม่ได้จะตั้งใจเปิดแต่ลูกดันหลุดพูดในรายการสด มันก็เลยทำให้เราต้องเปิดตัวในคืนนั้นเลยซึ่งแต่พอเปิดไปทางเพจเจ้มอย108เขาก็มาแคปรูปเราไปลง ตอนนี้ก็ยอมรับว่าเป็นแฟนกันแบบไม่ได้ตั้งใจจะเปิดแต่มันโป๊ะที่ลูกก็เลยต้องเปิด แต่พอเปิดตัวไปดันมีปัญหามาก่อนก็เลยปิดปัจจุบันเป็นแฟนกันแล้วตอนนี้คุยแค่คนเดียว ล่าสุดหลังจากที่เพิ่งเปิดตัวไปทางด้านแพท ณปภาก็ได้ควงตำรวจหนุ่มไปดินเนอร์ริมแม่น้ำสุดโรแมนติก พร้อมกับอวดภาพหวานตำรวจหนุ่มกอดแพท ณปภางานนี้ทำเอาคนโสดอิจฉากันตาร้อนเผาแน่นอนจ้า